ครับ อันนี้ ไม่ได้มาแฉหรืออะไรนะครับ พอดีคลิปที่แล้วเป็นคลิปเกี่ยวกับไปรษณีย์ส่งของแล้วของ เสียหายมาแต่ไม่รู้ว่าเสียหายณจุดไหนณขนส่งไหนนะครับแต่ตอนนี้ ก็จะขอขอบคุณไปรษณีย์นะครับที่ ชดเชย โดยการสั่งจอ ที่แตก ไปนะครับคือสั่งมาให้ใหม่นะครับอันนี้ผมจะลองทำการแกะ จอ LCD นะครับ15 นิ้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ลองแกะดูนะครับว่า สภาพกล่องก็โอเคนะครับ ก็สภาพกล่องก็มีบวมๆบ้าง นี่นะครับข้างในก็จะเป็นจอ LED นะครับ อันนี้คือแพ็คแบบอย่างดีนะครับแต่ส่ง EMS ธรรมดา เป็น EMS แบบธรรมดานะครับแบบส่งเร็วพิเศษ ครับอันนี้คือตัวจอนะครับ นี่นะครับจอ ใหม่ที่ทางไปรษณีย์ ได้ชดเชยมานะครับได้ชดเชยมา โอเคก็ คลิปนี้ก็กล่าวขอขอบคุณ ทางไปรษณีย์นะครับที่ให้ จอใหม่มา ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้